ตื่นเช้ากะสิพากันไปสวน ไปเที่ยวสวนทุเรียนนะคะ นี่เลย ออกหลังบ้าน รถจอดอยู่ลานวัดจ้า บ้านเช่าที่วัดที่แม่น้อยบอกเนาะ มีอยู่สี่หลัง หนึ่งหลัง สองหลัง สามหลัง สี่หลัง เช่ากันมาตั้งแต่ 60-70 ปีที่ผ่านมาแล้วค่ะ หรืออาจจะก่อนหน้านั้น เพราะแม่น้อยก็เกือบ 60 แล้วเนาะ เพราะว่าจำความได้ก็อยู่นี่เลยหั้นนะ แต่ก่อนสิมีต้นบักทัน แม่น้อยก็เก็บไปขาย แล้วก็เล่นเฮือนน้อยอยู่นี่พี่น้อง หม่องเล่นเฮือน โอ้ย แมงอิหยังตำหน้า หม่องเล่นเฮือนน้อย มันเป็นต้นผักขมบ่นี่ มันใช่ต้นผักขมหรือเปล่า ต้นบักพร้าวสองต้นสามต้นเนี่ยก็ยังอยู่พี่น้อง อยู่บริเวณเก่าบริเวณเดิม เวิ้งนี่สิเป็นเวิ้งหม่องที่ว่าขุดหลุมหลบภัยที่แม่น้อยเว้าในคลิปนะคะ หม่องอันสีน้ำตาลน่ะ หม่องกองไม้น่ะ สิเป็นขุดลงไปกว้างเติบ แล้วก็ <coughs> เอาก้านบักพร้าวอะโปกโปกโปก แล้วเขาก็ลงไปอยู่ข้างใต้ เมื่อก่อนหลุมหลบภัยนะเนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย หลุมหลบภัย ตอนที่เขมรเขารบกันไง แล้วเขาก็เปิดหวอ 6 โมงเขาไม่ให้เปิดไฟอ่ะ ให้ลงหลุม พวกน้าน้อยกับแม่จะมาอยู่ตรงเนี้ย ห้องสมุด แต่ก่อนหม่องนี้บ่ทันได้มีศาลาเนาะ มันสิเป็นต้นลำดวน เป็นต้นบักบก แม่น้อยก็สิผูกงัวผูกควายกับยายอยู่นี่ ยาย อย่าฆ่าตัวตาย ยาย ตัวละเท่าไหร่ ตัวละเท่าไหร่คะ <laughs> เสื้อซัก 38 รอบ พากันซื้อรองเท้านั่นยาง มันไม่มี บัสใส่ลงเบอร์เดียวกันกับน้าน้อยได้ปะ
ได้
งั้นก็เอาของน้าน้อยอีกคู่หนึ่งที่บ้าน
เอามีอยู่ แยกแล้วครับ
แยกไปแล้วใช่ไหม
เนี่ยเดี๋ยว
อ๋อ ลงตะกร้าไปเลยใช่ไหม
อันนี้ชุดนี้เอาลง ชุดนั้นเอาเก็บ พอเฮาสองร็อก สองร็อก โรงพัก บ้านพักตำรวจ แต่ก่อนบ้านแม่น้อย พ่อเพิ่นสิเฮ็ดบ้านเช่าอยู่นี่เนาะ ตรงบ้านสังสีเหลืองเป็นบ้านไม้นี่แหละค่ะ ย้อนรอยอดีต ย้อนรอยอดีต แล้วก็สิมีกุฏิใหม่อยู่นี่กุฏิหนึ่ง ตะกี้เนี่ยมันไฟไหม้ค่ะ ไฟไหม้หว่างแม่น้อยงานศพพี่สาวเสร็จบ่โดนค่ะ ก็เป็นไฟไหม้ อ่ะ ขึ้นก่อนเด้อ อันนี้ก็สายไฟเราต้องเอาไปตลอดเพราะว่าปลั๊กชาร์จอยู่นั่น ตอนแรกมีแต่คนย่านปลั๊กไฟแม่น้อยว่ามันยาวย่านมันช็อต แต่สุดท้ายก็ยืมอ้อมวงเลยบัดนี้ โอ้ตาย เอ้า ตายแล้วลืมมาดามด้านหลังใจเย็นลูก หนูผลักประตู มาให้นะเออเอากะไป ไปเหนือ เปลี่ยนรถเป็นแคมรี่ค่ะ
อันนี้เป็นของตังเลยบ่
ครับแม่นครับ อ่ะการบินไทย
ทำจากอะไรอะ
นัทเมก ลูกจันเทศ ลูกจันเทศ นัทเมก
นัดเมกบ่รู้จักดอก
ปิดไป ดมมือร้อน
ป้าดกินไหม กินคือเครื่องเทศจีนเนาะ
เครื่องเทศ แต่ลูกจันเทศ
อ๋อ
ข้างหน้าเด้
ห้ามคนมีอายุกิน เด็กต่ำกว่าอายุ10กินได้
ผสมโซดา
สุราขาว
กินได้เหมือนกันแก้ไอ น้ำท่อมใส่ไหมจะได้เป็น4 คูณ 100
สุราขาวของตัง สุรากัน สุราขาวสุรากัน40เท่ากันกับวัดก้าเลยได้นี่
95อีก
บ้าวัดกะโอ้ย12ซะ
วิดีโอ ขากลับมาก็จังไทย มันย้อนแสง
สวนลุงเส
สมมติว่าสวนเอื่อยมึงเด้อ
บ่ได้ดอก
รวยแห้งเลยมีทุกอย่างเมื่อเช้าตึกแถวสิมาขายฝากแม่งเอ้ยกูขี้คร้านฟ้องแล้ววะ ขายฝากผู้อื่นหลด
ที่ไหนป้าสม
ตอนอยากได้เงินกูน่ะโอเค
ลุงเสริมตรงนี้
นี่เด้
นี่
ลิเวอร์พูลอะไล่ทองรองรองทองเอาไปแล้วกู
จอดนอกเดี๋ยว
ป้าสมหวังทุเรียนภูเขาไฟ สารพัด
ไปจอดท้ายรถคันนั้น
ลุงบอกให้มันไปจอดรถออก
ไม่ท้ายนั้นเลย จอดไปจอดเลย ไปเขาทั่วเขาก็มาจะนี่แหละกับสวนไอ้ข้างทางแล้วแต่
มีบักสม
คกก็ได้คกก็ได้ จ้ะใส่นี่เลยค่ะ มังคุด บักซีดา
โอ้ยหมาสิกบปะล่ะ คนงามกับถูกหมาเห่าล่ะ
ค่ะ เอาบ่
ไม่ยังโอ้ดูน้ำจุบๆหนึ่งคือสิไม่แห้งเท่านั้นแหละ บ่เคยกินน้ำขวดเมดขวดจ้ากเตือ เนี่ยบาสดูพี่เขาทำไม่ต้องใส่ไอ้นั่นเมื่อเช้าปอกสองหน่วย เอาตรงนี้งามๆลูกเอาตรงนี้งามๆมาแม่มาแม่ จ้านั่งนี่ มาแม่ เรียนสวย
พร้อมแล้วบอก
มาค่ะ
มา
เดี๋ยวถือไข่แม่กับ
เหมือนเดิมถ้า action เราอะ
หน้านะ หน้าไปไหม
มาม
ยืดขาออกตรงๆแต่น้ำตามดากซะหน่อย ฮะ ถุงละ200กิโลเถอะ มันจะโลล่ะ
2 โลกว่า
เอ้า
โลละ60กว่าบาท
อันนี้เท่าไหร่ลองทำมาดู แล้วพเนตรไปทอดกันบ่
เป็นตลาด ช่วงนี้ทุเรียนมันยังพันหลายๆพี่เนาะ ต้นเดือนนาเนี่ยค่ะจะเป็นงานทุเรียนอยู่ในอำเภอเนาะอยู่ในอำเภอบ้านแม่น้อย แถบนี้จะเป็นสวนเมดค่ะ แต่ก่อนสมัยเด็กน้อยแม่น้อยกับปั่นจักรยานแถวนี้ไปบ้านหมู่ ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งก็เป็นบ้านหมู่แม่น้อย
ไม่ได้ต้น
เขาบอกว่าอันนั้นเขาหมดแล้ว
ก็ต้องตื่นเต้นหน่อยจะไปจันงามกว่านี้
เอากระไทยแบบบ้านสันบ้าน
กับบ้านเฮาเนาะ
แต่เฮาสิบ่ไปเฮาสิหนีงานปะนาหมูว่า
สัน ทุเรียนภูเขาไฟ
ยาวๆเลยยาวเลยไม่เป็นไร
ยาวเลยบอก
ว้าย ขันบ่บอกกูก็ไปอยู่เนาะแฮงบอกยังสี่3 เดือนพุ่นล่ะ
จะเปิดบอคือบ่เปิด
บ่ บ่ยิ้มแย้มแจ่มใสนี่ล่ะ
แมนบอ
โอ้ยคนรูปหัวใจกูทุกมื้อ
อีดีนะ
เออแปลกูตัว
มันเขาหล่อเหยื่อบ่
บ่เพิ่นได้เที่ยวเพิ่นมันหำเพิ่นวะเพิ่น
เอาอีกอะเขาให้
อยู่ใน YouTube เด้อยู่ใน
บิดปกติ
YouTube
เพิ่นมีแห้งหำเพิ่นวะเมียบ่อยู่
โอ้ยหมดแล้ว YouTube กู <laughs> มีแตะหำอีกแล้ว
เซนเซอร์
โอ้ยมันบ่มีทุเรียนอีหลีเนาะ
มันหมด
ไม่มันไม่ใช่วันท่องเที่ยว เสาร์อาทิตย์มึงมาโหลดเขาเอามาเต็มเลย
สวนลุงพันไหม
ไหล
หืม
ก็นั่นไง
โอ้แม่นความเขา <laughs>
นี่ไง
เอากระทายแล้วเด้นี่
บอ
โอ้ยก็สิมีคนซื้อพันธุ์ผู้เดียวบ่
เอาแน่ใน YouTube สวน